Honda HRV ปี 2016 EL ท็อปสุดซันรูฟนะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 140,000 กิโลเมตรนะครับ ตัวรถจะได้เป็นตัวสีดำนะครับ ยางดอกเต็มๆนะครับ ยางปี 22 นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะ ตัวรถสีสันเต็มนะครับ กันสาดมีให้ครบทั้ง 4 บานนะครับ ตัวท็อปสุดซันรูฟ เดี๋ยวค่อยๆไปกัน เดี๋ยวพาไปดูแบบละเอียดกันเลยนะครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อน สีสันสวยงาม 100% นะครับ รับประกันโครงสร้าง 100% ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแล้วรับประกันไมล์แท้ รถมือเดียวเข้าศูนย์ service เช็คระยะตลอดประวัติครบนะครับ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันบ้าง เริ่มจากห้องเครื่องกันก่อน มาดูที่ห้องเครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องยนต์เนี่ย สะอาดเรียบร้อยนะครับ ใสๆเลย น้ำมันไม่เยิ้มเครื่องแห้งๆนะครับ นี่ครับ สังเกตจากซอกเครื่องนะครับ สีตรงนี้จะเป็นสีจากโรงงานนะครับ เนี่ยพวกนี้ครับ พวกสีมาร์คพวกนี้นะ นี่ครับ จะค่อนข้างครบนะฮะ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังชัดเจน นะฮะ มาดูเรื่องตรงซอกกันบ้างนะครับ เม็ดอาร์คตำหนิชัดเจนนะครับ ซุ้มโช้ค เม็ดอาร์คก็สมบูรณ์นะครับ ดูอีกฝั่งกันบ้างนะครับ นี่นะฮะเม็ดอาร์คชัดๆเช่นเดียวกันนะครับ มาดูที่ฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิมไม่แกะนะครับ อาร์คชัดๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะครับ ฝาเดิมโรงงานมอก.ยังอยู่นะครับ เพจยังอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่แกะเช่นเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คครบหัวน็อตสวยๆนะครับ ซอกเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวต่อไปไปดูภายในกันต่อครับ ภายในก็เริ่มที่ประตูกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะหุ้มหนังนะฮะ สมบูรณ์นะครับ ไม่ลอกไม่ร้าวไม่แตก ตัวนี้จะเป็นระบบ push start นะครับกุญแจ keyless พวงมาลัย multifunction cruise control มีให้แล้ว คอนโซลสีดำนะครับริ้วรอยแทบไม่มีเลย นะครับ ระบบ brake hold ไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ สมบูรณ์แบบนี้ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันบ้างนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะฮะ เบาะหนังสมบูรณ์นะครับ ไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ มีตัวพักแขนมาให้นะฮะ แล้วก็หลังคาซันรูฟนะครับ เดี๋ยวผมพาไป test ซันรูฟด้วย มาเริ่มต้นกันที่ดูตะเข็บกันนะฮะ นี่ครับ ตะเข็บชัดๆ ครบๆนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ รับประกันบอดี้นะ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมระบุสัญญาให้ด้วย เดี๋ยวมาดูบานหน้ากันบ้าง เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดแค่ฝั่งเดียวแล้วกันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยคลิปเราจะยาวไปนิดนึง นี่ครับ ตะเข็บครบๆนะครับ อันนี้จะเป็นรอย robot นะฮะ robot ศูนย์จับ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูบ้างครับ ลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูนะฮะ นี่นะครับ สตาร์ทติดในทีเดียวนะครับ ไม่มีหน่วง นะฮะ ไฟหน้าจอปกตินะครับ ไมล์แท้นะครับ 140,000หน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว touch screen มาแล้วนะครับ ระบบแอร์จะเป็นดิจิตอลนะฮะ เดี๋ยวมาลอง test ซันรูฟกันนะฮะ จะเป็นซันรูฟยาวไปยันด้านหลังเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไป ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ขณะสตาร์ทเครื่อง คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์เช็คระยะไปนะครับ ใช้งานไปอีก10,000โลเลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังราคาสรุปกันอีกครั้งนะครับ Honda HRV 1.8 EL ท็อปสุดซันรูฟ ปี 2016 เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้น 7,900 นะครับเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์นะครับ สนใจก็ทักหรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ